อย่าให้เขาบุก เราต้องบุกเราต้องเปิด เออ มือ มือมือ มือขึ้นข้างในต่อ เออยัดเข้าไป
เสียบเข้าไปใกล้ๆลูก
อย่างนั้นเลยเอาดิยัดเข้าไปดันเข้าไปหายใจลึกๆ
เอ้ย
เฮ้ยต่อดีช้าไปออกให้เร็วโอ้จับมา วนมาต่อต่อเปิดก่อนเปิดก่อนเออเข้าให้ถึงในกระแทกก่อน
ขยับเข้าไปอีกนิดนึงลูก
กระแทกเร็วหน่อยกระแทกเร็วหน่อยช้าไประวัง เออต่อต่อ
เอ้ย
ไป ต่อรับจังหวะได้ป่ะล่ะต่อรับจังหวะได้ป่ะล่ะกอดก่อนกอดก่อนกอดก่อน วน เอานั่งฮึกนะ กันให้อยู่
ขึ้น
5 วิสุดท้ายกันให้อยู่นะ วน
เฮ้ย
เออวน
เออ
วน
ขึ้น
กันให้อยู่ ไปลูก เดียวเองเอาหน่อย บอกให้มันยกสูงกว่า
ประกาศนะคะท่านเจ้าของรถ
อ้า
ทะเบียน9กไก่งองู9760 9กไก่งองู 9760 ขอให้มารับบัตรจอดรถของท่านคืนที่เจ้าหน้าที่นะคะ
จะบอกว่าไม่โดนจะทำยังไงดี กดเลย
9 กไก่งองู9760 ขอให้มารับบัตรจอดรถของท่านคืนที่เจ้าหน้าที่ค่ะ
ดีแล้วแบบเมื่อกี้เลยอย่าประมาทนะเขาส่วนคืนแน่ เขาส่วนแน่กาดต้องทำงานแล้ว วิเพิ่งสังเกตใส่ชุดใหม่ด้วย
ใช่สิมันมีพลังนะ
เอ้ย เอา
เอ้ย ดึง
ถ้าถอยอีกตกสนาม วน ค่อยๆไล่ไป การหัวด้วยระวัง อยากชนะต้องยกสูงกว่าเขา ตอนนี้เขายกอย่างนี้ออดี้ยกอยู่อย่างนี้ ไม่ใช่ ต้องยกสูงกว่า หน้าให้มันมั่นใจหน่อยดิ หายใจ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่อย่าพลาดอีก วนนะวนนะไม่ถอยนะวน
จิ้มเข้าไปเลยออ
เออ
จิ้ม เอ้ย
ระวังระวัง
เข้าเข้า เข้าอีกเข้าอีกอุ้ยออดี้ต้องหมุนแล้วลูก เสียบเข้าไปเลย เสียบ หมุนหมุนหมุน
กดไว้ กดไว้
อยู่ตรงนี้อย่าถอยออดี้
กดเขาจะออกแล้ว
อ้อ อ้าย
ประกาศนะคะสำหรับบัตรจอดรถ ทางโต๊ะปริ้นใบประกาศไม่สามารถสแตมป์ให้ได้นะคะผู้ปกครอง ที่จุดปริ้นใบประกาศจะทำให้ได้แค่ใบประกาศกับ ID card นะคะ ในส่วนของบัตรจอดรถไม่สามารถสแตมป์ที่จุดรับใบประกาศได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาอีก